กิจกรรมวันเกิด Nahida บทกวีสีสันแห่งลูกอมและกุหลาบฉากสุดท้ายมาเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับ Nahida กันครับมาติดตามเนื้อเรื่องกันต่อว่าการฉลองวันเกิดให้กับ Nahida เนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไหม Nahida เนี่ยจะรู้ก่อนหรือเปล่านะและที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมพิมพ์ Happy Birthday Nahida กันนะครับส่วนในฝั่งของกิจกรรมเนี่ยก็เปิดครบจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถมาไล่ทำกันได้เลยแลกรับแคนเดสแล้วก็ของรางวัลอื่นๆครบแล้วไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะ กับนี้เลยบทกวีสีสันแห่งลูกอมและกุหลาบนะครับ ก็มาถึงกับฉากสุดท้ายแล้ว มาฟังเนื้อเรื่องปิดจบ แล้วก็ตัวของกิจกรรมที่สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อเรื่องกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องในฉากที่ 3 นะครับผมสำหรับในฉากที่ 3 เนี่ยเพื่อนๆกดมายัง quest ปุ๊บก็จะมาถึงวันนัดของเรานะครับที่จะไปรวมกับทุกคนที่สวนประดิษฐ์ใหญ่ ซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยเรามาเจอกับแคนเดสติกนาริแล้วก็ไซโน่ครับซึ่งพอมารวมกับทุกคนแล้วเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ผิดปกติครับคือนิโรหายไป จริงๆแล้วนิโรเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยมาสายเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาหายไปครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัญมณีสีเขียวนั่นแหละเขาก็บอกว่ามีหนุ่มฝั่งทะเลทรายเนี่ยเป็นผู้ครอบครองอยู่ตอนนี้เราเลยจะทิ้งทิกนาริเอาไว้ที่นี่นะครับเพื่อไว้บอกข่าวคนอื่นๆที่กำลังตามมาส่วนแคนเดสแล้วก็ไซโนเราเนี่ยก็จะไปออกตามหานิโรกันครับโดยเราเนี่ยก็จะไปเริ่มจากตัวของโรงละครซูเบก่อนเลยนะครับพอมาถามที่โรงละครเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่เจอนิโรนะครับเขาบอกว่านิโรเนี่ยออกไปตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าออกไปทางเหนือนะซึ่งมันเป็นทิศตรงกันข้ามกับตัวของสวนที่เรานัดกันไว้ครับพอเริ่มออกเดินทางมาทางเหนือนะครับก็ถามคนระหว่างทางว่าเจอนิโรบ้างไหมเขาก็บอกว่าเห็นนะก็ดูออกไปจากหมู่บ้านเนี่ยไปกับผู้ชายคนหนึ่งก็ดูท่าทางมีความสุขดี
宝石について売り手と連絡がついた。もう一つの宝石だ。砂漠で若いないけどね。もし旅人、キャンデス。ティナリはアルリスティアイに残って、ここのやつが来た。うん。どうしたんだ？ニーロ。今日友達と一人でか。おう、一人だ。アルリスティアイとは真逆の方向だな。何かあったのか。ズバイルさん。もしニーローが今朝、ズバイルシアターにニーローが街を。セノさん、お疲れ様です。ニーローさんなら街を出て橋を渡ってましたよ。橋の
แต่งตัวสวยออกไปเลยทีเดียวล่ะเราก็เลยงงครับว่าเอ๊ะนิโรกำลังไปไหนนะแต่งตัวสวยออกไปเลยเราก็เลยตามขึ้นไปทางเหนือไปเรื่อยๆนะครับผม
男の顔は見たか。すみません。さすがに軽すぎ。
足跡がいくつかあるようですが、
ซึ่งก็มาเจอกับรอยเท้าหลายจุดเลยครับที่มุมสามแยกอันนึงก็เลยแยกย้ายกันไปดูครับเราเนี่ยที่ออกมาแยกย้ายไปดูครับปรากฏว่าเรามาเจอกับอาราสกะน้องอารานาราตัวหนึ่งนะครับผมที่พยายามหลบเราอยู่เพราะว่าน้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาห้ามพูดนะก็มีความลับอะไรบางอย่างห้ามเผลอหลุดปากเขาก็เลยกลัวที่จะเผลอหลุดปากอะไรบางอย่างบอกเราไปครับเราก็เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ได้มาล้วงความลับอะไรตรงนั้นเรามาถามเรื่องนิโรว่าเห็นนิโรบ้างไหมน้องก็บอกว่าเห็นอยู่นะนิโรเนี่ยเดินไปทางหินก้อนยุ่งเหยิงตรงนั้นซึ่งก็คือซากปรักหักพังนั่นเองครับพอได้เบาะแสมาแล้ว
追ってみますか？
どうやって渡った
เราก็เลยไปบอกแคนเดสแล้วก็ไซโนครับว่าเฮ้ยได้เบาะแสมาแล้ว
まあ、
รีบออกเดินทางตามไปอีกครับออกเดินทางมาปุ๊บเราก็เริ่มมาเจอนิโรแล้วครับเห็นนิโรอยู่ไกลๆมาพร้อมกับชุด costume ของเขาด้วยนะครับเราก็เลยรีบออกตัวตามวิ่งตามไปเลยครับในขณะนั้นเองครับเราก็เข้าไปทักนิโรครับผมเราก็คิดว่านิโรเนี่ยโดนจับตัวมาหรือเปล่านะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนิโรพวกเรามาแล้ว แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่กับนิโรเนี่ยก็คือ sethos นั่นเองครับยังไม่พอครับยังอยู่กับอีกหนึ่งคนครับก็คือโซลัสด้วยครับผมโซลัสก็มาเหมือนกันโซลัสเนี่ยก็คิดถึงเราเหมือนกันนะครับก็กล่าวทักทายเราเนาะซึ่งเขาเป็นภูตดอกไม้ผู้สูงส่งวีรชนแห่งควาเลนานะครับโซลัสก็ยังอวยตัวเองเหมือนเดิมนะครับหลังจากทักทายกันแล้วนะครับ Candance เนี่ยก็เกิดสังเกตขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยนั่นคืออัญมณีอีกครึ่งหนึ่งนี่นะที่แท้คนที่ได้อัญมณีอีกครึ่งหนึ่งไปเนี่ยก็คือ sethos นั่นเอง sethos เนี่ยเรียกว่าดวงตาแห่งเวจจัดเรารู้ก็เป็น sethos นะครับก็คิดว่า sethos เนี่ยไม่น่าจะทำอะไรไม่ดีนะคำถามเนี่ยวนกลับไปที่นิโรอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ถามนิโรก่อนเลยว่าเอ๊ะทำไมมาที่นี่เราไม่ได้บอกอะไรเราเลยจะมาทำอะไรที่นี่นะนิโรเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยฝากน้องลัชนูนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของโซลัสเนาะให้ไปบอกหน่อยว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไม่มานะจะมาตรงนี้ ซึ่งการที่เขามากับตัวของโซลัสเนี่ยคือเขาจะมาซ้อมการเต้นระบำดอกไม้นั่นเองทุกคนระบำบุปผาเนี่ยก็ต้องถูกซ้อมด้วยคนอย่างโซลัสนะครับผมซึ่งเป็นแบบภูตแห่งบุปผาแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าน้องลัชนูเนี่ยเขาจะหลับไปนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาข้อความมาส่งบอก เราก็เลยถามต่อครับ แล้วทำไมแบบทั้ง 3 คนเนี่ยถึงมาอยู่ด้วยกันล่ะนิโร sethos แล้วก็น้องโซลัสเนี่ย sethos ก็เลยเล่าตั้งแต่เจอเจ้าพวกโซลัสให้ฟังครับไปเริ่มจากเหตุการณ์ที่ทะเลทรายก่อนเลยครับพวกเหล่าโซลัสเนี่ยเขาไปเจอกับคนคาราวานขนของเนาะที่เราเจอกันไปในต้นเนื้อเรื่องครับปรากฏว่าโซลัสเนี่ยเขาจำได้ว่าพวกคนพวกเนี้ยเป็นคนไม่ดี พวกระโมบนะครับผมจะขนของที่มันไม่ดีขนของที่มันแบบมีผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ครับโซลัสก็เลยวางแผนว่าจะทำลายตัวของคาราวานทิ้งเลยครับซึ่งโซลัสเนี่ยก็มากับ the gang ของเขา 3 คนนะครับผมอีกคนหนึ่งชื่อว่ามาเฮีย ซึ่งเขาเนี่ยก็จะสามารถเรียกหนามออกมาขวางตัวของกองคาราวานเอาไว้ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าในฉากที่1เนี่ยทำไมพวกกองคาราวานถึงโดนหนามขวางเอาไว้ หลังจากนั้นครับโซลัสเนี่ยก็ไปทิ้งระเบิดใส่กองคาราวานเลยครับซึ่งหลังจากทิ้งระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเหล่าคนไม่ดีเนี่ยก็วิ่งหนีไปเนาะฉากนั้นเองครับเป็นฉากที่ตัวของ sethos เนี่ยผ่านมาพอดี ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเลยครับก็ต่างแนะนำตัวแต่ว่า sethos เนี่ยอยู่เป็นครับก็เรียกโซลัสว่าภูตดอกไม้ผู้สูงส่งและยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้เขาเนี่ยต้องรู้จักอยู่แล้วอ่ะทีนี้โซลัสพอแบบเห็นแบบ sethos อวยหน่อยก็สนิทกันอย่างง่ายดายครับผูกคอกันมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ นำทางกันมาจนมาถึงที่ซูเมรุนี้และโซลัสเนี่ยก็เล่าต่อครับว่าที่เขามาเดินทางมาที่ซูเมรุเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยจะมาสอนการระบำที่เทศกาลซับเซรุสครั้งนี้นะครับหรือว่าวันเกิด Nahida เนี่ยก็คือจะมาสอนนิโรนั่นเองครับสำหรับการแสดงตัวนี้ซึ่งนิโรก็ยินดีมากๆครับเขาก็เลยพากันออกเดินทางมาที่ไกลๆหมู่บ้านตรงนี้เนาะเพื่อไม่ให้โดนจับได้ครับเขากะว่าจะเดี๋ยวจะมาซ้อมการระบำซับเซรุสกันสักหน่อยส่วนในฝั่งของอัญมณีนะครับผม
その後すっかりソルシと仲良くなっちゃって。通りすがりのジュルモール先輩がいろいろ考えて彼の勇者、つまり私が数百年に来る途中で家臣の前の人選はもう決まってるって。会わない方がマシだったわ。今の家臣の舞が、まあでも昔の家臣の舞がいられる。そういえばキャンディスさん、
sethos เนี่ยก็เล่าว่าอัญมณีนี้มันเป็นของอัญมณีฝั่งของทะเลทรายเป็นของขวัญที่ท่านอัลไฮเมอร์ราชาเดสเลตมอบให้กับท่านหญิงน้อยคุสานาริครับแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นมอบให้กับรุกกเทวตานะซึ่งตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าท่านอัลไฮเมอร์ราชาเดสเลตราชาของฝั่งทะเลทรายกับตัวของท่านมาริกาตาเทพแห่งมวลบุปผานะครับก็คือราชาทะเลทรายกับมวลบุปผาเนี่ยในเทศกาลวันเกิดครั้งแรกของคุสานารินะครับเขาเนี่ยได้เตรียมของขวัญเอาไว้ให้ก็คือมีการโปรยลูกอมระหว่างทางนะพาตัวของคุสานาริไปเยือนถึงสถานที่จัดเลี้ยง
君はもう半分のウジャトの目を身につけてるね。キングデシェルトのアフマル様がクラクサナリデビのNahida 様に送ったプレゼントだ。初めての家臣大祭が開かれた時、キングデシェルトのアフマル様と家臣マリカッタ様はクラクサナリデビ様にサプライズを用意したという。道沿いにキャンディーを残してクラクサナリデビ様を宴会の場所へと導こうと。
แล้วก็ท่านอัลอาร์เมอร์เนี่ยเขาก็ทำการบรรเลงตัวของเพลงผ่านพิณด้วยแล้วก็โดยที่จะมีเทพแห่งมวลบุปผาเนี่ยเขาก็จะมาเต้นระบำให้ดูด้วยส่วนเจ้าอัญมณีสีเขียว2อันนี้นะครับเขาเรียกว่าดวงตาแห่งเวจเจตซึ่งตัวนี้เขาจะเอาไว้บันทึกภาพหรือว่าช่วงเวลาดีๆที่ทั้ง3 คนเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันในวันเกิดณปีนั้นนะครับมันเลยเป็นอัญมณีที่เหมือนเป็นอัญมณีแห่งการเก็บความทรงจำในอดีตจากนี้เนี่ยแคนเดสเนี่ยก็เลือกที่จะมอบเจ้าอัญมณีอันนี้ให้กับตัวของ
不思議に思ったクラクサナリデビ様が湖のほとりまで来ると、弦の響く笛が聞こえてきた。アフマル二柱の神様は愛する宗神様が三柱が一緒に過ごしてきた素敵な時間を記念するために、マリカッタ様はウリンを守る栄光を、アフマル様はウジャトの目をプレゼントしたという。しかしの目に2 つのかけらを。キャンディスさんが許してくれるなら、
sethos ครับที่จะเอาไปเก็บเอาไว้ในวิหารแห่งความเงียบงันหรือว่าที่บ้านเกิดของ sethos นั่นเองพอปรับความเข้าใจทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้วครับได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเรียบร้อยแล้วเราก็เลยต้องรีบกลับไปบอกกับคนที่สวนประดิษฐ์ใหญ่นะครับผมในฉากนี้เดย่ากำลังรอพวกเราอยู่เลยครับเราเลยมาอัปเดตทุกอย่างครับกับเดย่าไดยาสัตคอลเล่แล้วก็ทิกนาริครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างพออัปเดตไปเรียบร้อยแล้วทุกคนก็สบายใจกันครับส่วนทิกนาริเนี่ยเขาก็ออกปากชวนเราครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามในงานนี้เนี่ยคนที่เหมาะที่จะเป็นอัศวินแห่งเกวียนบุปผาตรงนี้เนี่ยต้องเป็นเราเท่านั้นครับเราก็ตบปากรับคำครับว่าโอเคได้ครับและในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะถึงวันเกิดของ Nahida นะทุกคนก็เตรียมการกันให้เรียบร้อยนะครับผมเราก็มาดูตัวที่เกวียนบุปผานะที่เตรียมเอาไว้ครับก็อย่างสวยงามเลยมีชิงช้าของ
2つとも沈黙の殿に持ち帰って保管したい。ええ、賛成です。それはクラクサナリデビ様のものなわけだけど。この辺は魔物が結構多いし。みんなを心配させちゃって。お、やっと戻ってきたか。もう少しでよ。そういうことだ。そっちはどうだ？教令委員が各学院の代表者にパレード当日の花の騎士を選ぶよう言ってきたんだ。で、話し合った結果、君がよかった。君は宗神様の友達でよろしく頼むぜ。あんまりプレッシャーをかけそういや、キャンディスもパレードに。
Nahida อยู่ตรงกลางด้วยหลังจากนั้นครับเราก็รอจนถึงเช้าวันถัดไปซึ่งเป็นวันเทศกาลซับเซลุสวันเกิดของ Nahida แล้ว Nahida ผู้เดินออกมาจากวิหารนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เนี่ยทุกคนดูแปลกๆไปนะเอาแต่หลบหน้าหลบตาเขาเดี๋ยวไว้จบขบวนเกวียนบุปผาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะไปถามให้รู้เรื่องเลยแต่มาถึงที่เกวียนบุปผานะครับทุกคนเนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ตัดเข้าสู่
最近みんなは私を避け、いいえ、パレードが終わったら素直に。お待たせしました。我が未来。ええ、
cutscene ครับ
私の騎士よ、出発しましょう。花車が揺らぎ、Nahida は目を開ける。そして言う、Nahida の誕生日は今日なのだと。
花の騎士や従者が彼女を見つけた。
神よ、やっと見つけました。皆お会いできるのを楽しみにしています。
花神誕祭が幕を開け、人々は彼女を囲んで楽しく踊る。あれ？
あれはパティサラか？
花の騎士と従者は彼女のためにサプライズを用意した。甘いキャンディーが彼女の周りで花火のように弾けた。
行くぞ。3、2、1。
花車がカラフルな鳥にぶつかると、七色の喜びが舞った。実は、私からもサプライズがあるのよ。出てきて。花車が揺らぎ、Nahida は目を開ける。そして言う。こんなに素敵なお祭りは初めてだと。すべてがまるで夢のようだと。
ซึ่งคนที่มาเป็นอัศวินบุปผาในรอบนี้ก็เป็นเรานั่นเองครับ
花の騎士や従者が彼女を見つけた。
มาเชิญ Nahida ขึ้นเกวียน
神よ。
มีแคนเดสมาเล่นดนตรีครับ
花神誕祭が幕を開け
แล้วก็มีตัวของนิโรมาเต้นรำให้ดูครับโซลัสก็มาเหมือนกันเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนเตรียมไว้นะครับ
甘いキャンディーが
ไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่านี่เลยครับ
彼女の周りで
อยู่ดีๆก็มีนกยักษ์มาชนเข้ากับเกวียนบุปผา แล้วก็แตกออกมาเป็นดอกไม้กระจายขึ้นมาทุกคนก็ต่างมีความสุขกันนะครับผมซึ่ง
花車がカラフルな鳥にぶつかると、七色の喜びが私からもサプライズがあるのよ。
Nahida เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเหมือนกัน คือ Nahida นัดกับเจ้าน้องๆอานานาลาเอาไว้หมดเลยครับ ให้มาเซอร์ไพรส์ชาวเมือง ก็พาทุกคนเนี่ยมาพบกับอานาลานาลา แล้วก็เข้าไปสู่แดนฝันครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยครับสำหรับทุกคนชาวเมืองซูเมรุ พอลืมตาขึ้นมาอีกทีนะครับ ก็เหมือนตื่นจากความฝันที่เมื่อกี้ได้เจอกับน้องอารานาลาได้ไปท่องโลกต่างๆในแดนฝันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนว่ารถตัวของเกวียนบุปผาผ่านไปทุกคนก็รู้สึกว่ามีความทรงจำที่น่าจดจำมากๆเลยสำหรับเทศกาลซับเซรุสในปีนี้ครับหลังจากที่ตัวของเกวียนบุปผาเนี่ยจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเนี่ยก็กลับไปรวมกันที่สวนประดิษฐ์ใหญ่อีกหนึ่งรอบครับ
花車が揺らぎ、Nahida は目を開ける。そして言う。こんなに素敵なお祭りは初めてだと。すべてがまるで夢のようだと。
เขาก็มาฉลองวันเกิดบอกว่าเย่ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้เรียบร้อยแล้ว
誕生日サプライズが無事成功したことを祝って。
ก็มาคำป้ายกันสักหนึ่งทีอารุซันเนี่ยก็แอบเมาแล้วด้วยครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ ทุกคนก็ต่างชื่นชมกันในแผนการครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีของแคนเดสที่ไพเราะมากๆ
そういえばキャンディス、楽器うますぎだろ。どうして普段からもっと演奏。
การเต้นระบำของนิโรที่สวยมากๆ
でもお祭りの注目ポイントは私の
การทำเกวียนบุปผาของคาเว่ที่ดีมากๆส่วน
カーベ、お前は建築の。
なるほど。
ฝั่งของหนุ่มๆฝั่งนี้นะครับผมเขาก็คุยกันเรื่องอัญมณีต่างๆว่าเดี๋ยวตัวของ
ウジャタの目は沈黙の殿で預かったのか。
sethos เนี่ยจะเอาไปเก็บนะไซโน่เนี่ยก็แบบเหมือนกับแอบกำลังอยากจะเล่นมุกอะไรสักอย่างหนึ่งละ
変形の今こそ七星
แต่ทิกนาริครับก็ไม่ทันที่จะให้เล่นมุกครับเดินหนีไปก่อนเลย Nahida เนี่ยก็มาในงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนี้เช่นเดียวกันนะครับ Nahida เนี่ยก็กล่าวขอบคุณทุกคนครับสำหรับงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ครับแล้วก็ได้กล่าวถึงตัวของเจ้าอัญมณีที่สามารถเก็บความทรงจำได้ว่ามันจะดีมากเลยเนาะถ้าเกิดว่ามันสามารถเก็บความทรงจำตรงนี้เอาไว้ได้
Klee が呼んでるみたいだから先に失礼するよ。みんな楽しそうだね。シータいいえ、なんでもないわ。そうね。私たち。
เราก็บอกว่าทำได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยการเก็บตัวของความทรงจำเนี่ยแต่แน่นอนครับก็คือการถ่ายรูปนั่นเองครับก็พาทุกคนเนี่ยมา
左側の人たち、もうちょっと寄って。
写真ね。
รวมตัวกันครับมาถ่ายรูปและก็ออกมาเป็น
2、
3 2 1 แชะนะครับโอ้โหเป็นรูปที่แบบอบอุ่นหัวใจสุดๆพร้อมกับคำว่าสุขสันต์วันเกิด
1。
Nahida นะครับผม เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องกิจกรรมวันเกิด Nahida หรือว่าเทศกาลซับเซรุสในปีนี้นั่นเองครับทุกคนจะได้มาเป็นตัวของแผ่นภาพวาดแบบนี้ด้วยนะเอาไปติดไว้ในเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ครับ ส่วนในฝั่งของกิจกรรมนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปไล่เล่นทั้งหมดได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมขี่เกวียนซึ่งเกวียนในด่านสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆเล่นแบบ infinity ได้ด้วยนะแบบเล่นได้นานมากๆเลยครับแต่ว่าเล่นไปถึงจุดหนึ่งเราสามารถกดออกได้เลยนะครับรับของรางวัลอย่างเดียวจะเป็นกิจกรรมหาของผิดปกตินะครับผมก็ตามหาพวกโคมไฟเก้าอี้ที่มันซ้อนๆกันกิจกรรมตีมอนอย่างต่อเนื่องครับก็ไล่ตีมอนกันไปรับคะแนนกันไปครับ และในหน้าความสนุกงานฉลองนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถรับตัวของเฟอร์นิเจอร์เกวียนบุปผาได้แล้วแล้วก็รวมไปถึงตัวละครอย่างแคนเดสครับก็สามารถกดรับกันมาฟรีๆได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีใครมีแล้วก็กดกลุ่มดาวกันไปหรือว่าได้รับ1 roll ฟรีไปนะครับ และทิ้งท้ายนิดนึงครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำกิจกรรมครบเรียบร้อยแล้วเนาะใครว่างๆนะครับก็สามารถกลับมาคุยกับ
戻ってきてくれたのね。この夏肥やしキャンディー半分こしましょう。
Nahida ได้อีกหนึ่งรอบนะครับที่บริเวณเกวียนบุปผาซึ่งก็จะมีอยู่2
私が見抜かれる番ね。
choice ให้คุยครับเราถาม Nahida ว่าไม่มีอะไรให้เสียใจใช่ไหม Nahida ก็บอกว่าเขาดีใจมากๆแล้วกับปัจจุบันเขาเหมือนแบบคนที่ถูกห้อมล้อมด้วยความปรารถนาดีจากทุกคนในเมืองอยู่ตอนนี้ครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่ายังติดใจเขาอยู่นิดนึงก็คือเขารู้ครับว่าเราเนี่ยมีเรื่องปิดบังบางอย่างอยู่นั่นก็คือการพูดถึงลุกกาเทวตาหรือว่าท่านเทพไม้องค์แรกนั่นเองนะครับแต่ว่า
もちろんよ。おかげで、とても素敵な誕生日になったわ。まるで、でも私、気づいたの。大丈夫だから、あなたが秘密にしたいのなら、その判断を信じるわ。だってあなたは、私の花の騎士だもの。
Nahida เนี่ยก็ไม่ได้มาค้านความคิดอะไรจากเราครับเขาก็บอกว่าเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยปิดบังเรื่องนี้อยู่มันต้องมีเหตุผลแน่เพราะฉะนั้นเขาก็เคารพการตัดสินใจของเราครับพอมาถามเกี่ยวกับตัวของงานครับนาฮิดะก็ค่อนข้าง
戻ってきてくれたのね。もちろんよ。思い返せば、
happy ครับไม่ว่าจะเป็นลูกอมบุปผาอะไรต่างๆเนี่ยเขามีความสุขไปหมดเลยครับแล้วก็บอกว่าความสุขอ่ะมันไม่ใช่เกิดที่งานเลี้ยงอย่างเดียวนะแต่มันคือบรรยากาศของผู้คนที่อยู่รอบๆที่มันเกิดขึ้นครับนี่ก็เลยทำให้ Nahida มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้ครับผม
どの料理にも新鮮な驚きがあって、でも何より、みんなの笑顔を見られるだけ幸せな気持ちにしてくれるのは、パーティーそのものじゃなくて、雰囲気なのよね。
และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับเนื้อเรื่องทั้ง3ฉากครับน่ารักมากๆเลยเนาะทำให้เราคิดถึงซูเมรุอีกหนึ่งครั้งจริงๆครับหลังจากที่เราไม่ได้กลับมานานทำให้เรารู้สึกว่าโหได้เห็นตัวละครทุกคนอีกหนึ่งครั้งเรียกว่าทุกตัวละครจริงๆแบบโอ้โหไล่เรียงกันมาหมดเลยแล้วก็อีกหนึ่งความรู้สึกครับที่เราไม่รู้ว่า
ならすぐに向かうわ。やっと戻ってきたか。
Nahida เนี่ยเขาจะมีความสุขหรือยังนะหลังจากที่เขาเหมือนเพิ่งเหมือนโดนปลดจากตัวของวิหารเหมือนโดนขังมาโดยตลอดแบบนั้นตรงนี้เนี่ยก็ได้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วจะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าในวันเกิดปีนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า Nahida เนี่ยมีความสุขจริงๆแล้วครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องณตอนนี้กันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนน้อง Nahida กันนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ขอขอบคุณ 150,998 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับทีนี้ผมแล้วก็ Nahida ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.